จากใจที่เจนเองนะคะเป็นเจ้าของนะคะ เจนรู้สึกว่าครีมตัวนี้นะคะ เหมาะกับสาวๆทุกคน โดยเฉพาะสาวๆที่ทำงานในออฟฟิศค่ะ ใครที่ชอบนั่งทำงานแล้วรู้สึกว่าเราอยู่ในห้องแอร์แล้วเราต้องอยู่ในห้องที่แบบว่าเราอยู่เมืองนอกตลอดเวลาแอร์จะหนาวจะเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครีมตัวนี้เหมาะมาก เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเรานั่งอยู่ มันเหมือนมันจะบำรุงผิวหน้าไปในตัว นั่นก็คือโสมทองนั่นเองนะคะกำลังทำงานทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ
แล้วก็คำถามค่ะ เหมือนทำงานออฟฟิศแล้วเนี่ยต้องเจออากาศเย็นแล้วถ้าสุพักเที่ยงออกมาเจอแดดเจออะไรอย่างนี้เขากังวลว่ามันจะไหลหรือเปล่า
อ๋อ เจนจะบอกว่าช่วงพักเที่ยงสาวๆออฟฟิศที่ต้องออกมาแล้วเจอแดดแล้วต้องเจอฝุ่นต้องเจอมลภาวะเวลาเราจะเดินไปทานข้าวนะคะ ตัวเนี้ยรับรองช่วยคุณได้แน่นอน นอกจากกันแดดที่ทุกคนต้องทาออกมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันมลภาวะนะคะ เพราะว่าเรามีฟิล์ม Excel นะคะกันแล้วก็กรองไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาในรูขุมขนของเราค่ะ สาวๆทุกคนนะคะ สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมลภาวะที่อยู่ในประเทศไทยของเราค่ะ